สวัสดีครับน้องๆ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight วันนี้ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออก ผมก็เลยจะมาก๊อปคอนเทนต์เพื่อนรักของผมนั่นเอง เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็น Oni อันดับหนึ่ง แล้วเขาก็แบบว่าจัด perk จัดอะไรเรียบร้อย แต่ว่าผมไม่ใช้ตามนั้น ผมขอเป็น Oni อันดับสองก็แล้วกันนะครับ ก็ perk ที่ผมจะใช้เนี่ยจะมี Shadow Ball มุมมองกว้างแล้วก็แขวนแล้วจะทำให้ฮิวช้านะครับ แล้วก็แขวนแล้วทำให้เครื่องปั่นไฟระเบิดนะครับ แล้วก็จะมีกั้นหน้าต่างตามนี้เลย แล้วก็ perk แล้วก็ add-on เนี่ยจะเป็นชาร์จเร็วกับพุ่งเร็วโอเคครับ เราจะไม่พูดเยอะ เราจับไปลุยกันเลยดีกว่า ด่านอุ้ยโอเคอยู่ครับ ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ เล่นตัวที่วิ่งไวๆด่านข้าวโพดก็โอเค ด่านโรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็น เราไม่ได้มี perk ล็อกเครื่องนะครับ เพราะว่าผมช่างไปเลย มันจะได้แค่ต้นเกม แต่ว่ามันเป็น perk ที่ทุกคนควรมีนะ แต่ผมไม่ใช้ มันมีคนปั่นแน่ๆ มันหาคนเจอง่ายไง ถ้าไม่มีล็อกเครื่องอ่ะ เพราะว่าเขาเกิดมาเขาก็ปั่นเลย เราก็จะได้เจอคนง่ายๆ ลีออนสกอตเคนเนดี หลอกตี โอ้โห นี่มันวิ่งยาวอ่ะ ไม่รอพับไม้ เอาตีไปเลยครับ มันแนว step วิ่งไปเรื่อยนะ คนนี้ step จะไม่วน เดี๋ยวจำเอาไว้ก่อน ลีออน แล้วคนอื่นหายไปไหนหมด ผมต้องปล่อยให้ลีออนมันเจ็บไว้แล้วเราก็ไปไล่คนอื่นให้เขาแบบสร้างเลือดขึ้นมา เฮ้ยลีออนมาใกล้ๆ โอ้โห ไม่เข้าบ้านเล็กด้วย มีเสียงคนจุดบุญนะครับ เราเอาเสาเนี่ยสีขาวเห็นปะ มันเกี่ยวกับ perk นะครับ มีคนถามบ่อยมากเลยว่าเสาสีขาวทำอะไรได้ก็ มันเกี่ยวกับ perk เรา ถ้าเราเอา perk ที่ทำให้เสากลายเป็นสีขาวมาเนี่ยก็จะส่งผลตาม perk ที่เราเอามานะ อันนี้คือแขวนที่เสาขาวแล้วเครื่องปั่นไฟจะระเบิดนะครับ มีคนปั่นไว้นิดหน่อย เสาขาวสามารถใช้ทับกันได้นะ perk ซ้ายและ perk ขวานะครับ แขวนเสาเดียวก็คือได้ผลสอง perk เลย หลอกไฟก่อน โอ้โห นี่มันรู้ ตรงนั้นมีคนปั่นด้วย step หลอกตีเหมือนเดิม step เอ้าฮิวต่อหน้าต่อตา เพราะมันมี perk บุญไง ตรงเนี้ย ผมปล่อยให้เขาไปสร้างเลือดก่อน ผมจะเปิด ulti ตีคนอื่น เมื่อตะกี้นี้ผมเห็นว่า มีคนปั่นแล้วผมพุ่งอย่างไว ยึกซ้ายยึกขวาบับเขาให้ หนึ่งดอกครับ คนนี้เคสไปไหนแล้ววะ เอาข้ามฝั่งเฉย เราจะเน้นใช้ ulti แบบสั้นๆนะครับ แขวนบ่อยๆ เพราะว่าเรามีเสาขาว เราจะไม่แบบว่าเปิด ulti ตีรัวๆนะ เพราะว่ามันจะไม่คุ้มกับเสาขาวนะครับ ตีได้ครั้งหนึ่งแล้วก็แขวน ตีได้ครั้งหนึ่งแล้วก็แขวน เสามันจะได้คุ้มมากๆ เพราะเราไม่มี perk กระทืบเครื่องเลย อันนี้มันขยันเอา perk บุญมา ขยันจุดบุญมาก เก็บเลือด ปล่อยมันไว้ปล่อยมันไว้เปิดอันตีแล้วก็ไปตีคนอื่นนะแบบเนี้ย มันสร้างเลือดรัวๆคนนี้ไม่ได้ปั่นไฟแล้วครับคนนี้เขามัวแต่จะจุดบุญ ไปดูตรงที่ลีออนโดนแขวนเครื่องนู้นเลยเครื่องริม มีด้วย มีด้วยแหละโอ้โห มันติดกองฟาง เดินตีธรรมดาน่าจะง่ายกว่านะทรงนี้ อย่าเสียเวลาครับอย่าเล่นท่ายาก เราต้องรีบแขวน เพราะว่าเกมนี้มัน ต้องทำเวลาให้ดีๆ แขวนเสาขาวต่อเหมือนเดิม เครื่องปั่นไฟระเบิดแล้วก็คนที่ดูแขวนจะฮิวช้านะครับแต่ถ้าฮิวเสร็จแล้วมาปั่นไฟเนี่ยก็จะปั่นช้าไปอีก คอมโบเสาขาว แขวนทีเดียวได้ถึงสอง คอเด็ดมันไปไหนแล้วจะบอกนะมันไปจุดบุญอีกแล้วอ่ะ จริงไหมว่ามันไปจุดบุญอีกนั่นมีกาบิน ไม่มีเสียงจุดบุญนะ แต่ตรงนี้มีกองเลือดครับ ผมว่านั่นแหละ ซ้ายมือเลยนั่นข้างหน้า เครื่องปั่นไฟเครื่องนี้มันเอาจะเสร็จตอนแรก ปั่นแตกไปหนึ่ง ได้ตีฟรีๆนะ พอเดทได้ตีฟรีไปแล้วเอาเอาเดี๋ยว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  อันนี้มันดึงเชิงกับผม มันล้อหลอกกับผม ไม่เปไม้ต้องต้องกดตายยากแน่เลยอ่ะ โอเค ฆาตกรใจเย็นเหมือนน้ำนิ่ง ถ้าเขาไม่ได้มาเป็นปาร์ตี้มันจะโอเคครับเราสู้ได้เขามาแบบดูโอ กดสองคนอะไรอย่างเงี้ย ถ้ากดแค่สองคนยังไงก็เสร็จเราครับถ้าจะแบบ เจอกับฆาตกรตึงๆต้องถ้าจะเอาให้แบบสู้ได้ต้องกดสามสามคนขึ้นไปน่ะ สามคนยังสู้ยากเลยต้องสี่อ่ะ ผมไปต่อ คนเก่งๆแค่ไหนมากดคนเดียวก็แบบก็แตก ใครอะ ฟาดเลย ไม่ไม่สนอ่ะผมเห็นนิดๆผมตีเลย รีบ อ่าเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้ระเบิดเห็นไหมครับ perk เสาขาวนะเผื่อคนที่มาเล่นใหม่ ตอนผม stream นี่มีคนถามเยอะมากเสาขาว เป็น perk ประจำตัวของอ่า ตัวอีกานะครับแขวนเราเสาแขวนเราเครื่องระเบิดอะเสาขาว โอ้โห มันไม่ยึกยักหน่อยหรอผมจะหลอกไปทางซ้ายแล้วจะเดินมาทางขวาแต่มันพับเลย ขยันจุดบุญมาก ผมว่าเอาผมว่าทำไมมันเครื่องไม่เดินเพราะว่ามันจุดแต่บุญนี่แหละ จุดบุญก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ไม่ได้ปั่นไฟ จุดบุญไปฆาตกรก็จุดบุญบทกระฮิวฆาตกรก็ วิ่งทุบตีทีเดียวอ่ะรอยเท้า ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนใครเอ่ยเคส เอาไปแขวนครับรีบๆใช้อันตีให้คุ้มที่สุด ใช้เสาขาวให้คุ้มที่สุด ถ้าเราเปิดอันตีแล้วตีรัวๆก็ไม่ได้แขวนพอดี โอเค อันนี้ไม่ได้ซ้ำเลยอ่ะไม่ได้โซนด้วย ไม่รู้จะเก็บสี่หรือเปล่านะครับจะพยายามเอาได้สักสามก็โอเคแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้มันไข่วะลีออนป้ามันเพิ่งเปิดเครื่อง ข้างหน้าผมน่ะ โอ้โหเจอแล้วไม่ช่วยแล้วเลี้ยวหัวกลับมาไม่ช่วยเพื่อนด้วย วิ่งเลย แสดงว่าแบบนี้กดมาคนเดียวชัวร์ ไม่รักเพื่อนแบบนี้ถ้ามากับเพื่อนนะมันไปช่วยแล้ว ผมว่าผมจะกลับดีกว่าวะ เพราะว่ามีคนถูกแขวนบนเสานะ โอเคได้ช่วยพอดีอะ โบ๊ะยังโบ๊ะเอ้ยติดโบโลไทม์ คนที่มาช่วยอยู่ไหน มันต้องมีสองคนสิ นี่ครับรอยเท้า เคสเคสเคส ไม่กล้าตีว่ะมองไม่เห็น เอาชัวร์ครับเอาชัวร์เลยอันนี้เดินตีง่ายๆ ไม่ต้องเล่นท่ายาก แขวนเสาขาวเหมือนเดิม ได้แขวนเสาขาวเกือบทุกรอบเลย โคตรคุ้ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แขวนครั้งหนึ่งเครื่องลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้า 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 ไปเรื่อยๆได้แขวนเสาขาวรัวๆ เหมือนฆาตกรเฝ้าอะครับถ้าฆาตกรเอาคนไปแขวนที่เสาขาวได้แล้วฆาตกรตัวนั้นมันแบบ มันสายเฝ้าอะ มันก็รอตีคนมาช่วยแล้วก็แขวนเสาเดิม รัวๆ โหเลือดเยอะมาก กระทืบเครื่องคืออะไรกระทืบบุญดีกว่า มีคนปั่นเครื่องอะดิแต่ผมหาไม่เจอ อยู่ไหนวะ เนียนมากเลยไม่รู้หลบตู้หรือเปล่า แล้วผมเห็นไง เลียโอ้โห เวลา Oni ulti ต้องนั่งเนียน มันถึงจะดีเข้าตู้ไปเลย เสาขาวแตกไปแล้วอ่ะตรงนี้ เสาเหลืองก็ได้เสากิจกรรม ไอคนที่อยู่ตรงเครื่องนี้มันมันยังปั่นอยู่นะครับเนี่ย เหลือผู้รอดชีวิตสองคนแล้วแล้วแบบเกมนานมากเลยเพราะเราไม่ได้ซ้ำไม่ได้โซน เดี๋ยวข้อเด็ดกันเนี่ย อันตีหาก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า รถซิ่งซิ่งอ่ะ อยู่ใส เฮ้ย นั่นไงตรงเครื่อง เฮ้ย เป็นไรหรอวะ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงเครื่องเลย นั่งวนเครื่องอ่ะ เฮ้ย แย่มาตรงนี้แล้วหรือเปล่า เป็นเนียหัวสีเหลืองนะ ไหนวนอีกรอบ เอ้าหายไปแล้ว รถเบรกไม่ทันนะดิ ผมไปต่อ โอ้โห เลี้ยวออกซอย โดนเหมือนกัน แชร์เปอร์ให้คุ้มๆหน่อย เสาขาวอีกรอบ ไม่ต้องกระทืบเครื่องเองเลยอ่ะ เครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นชัวร์ ผมเห็นนะ เครื่องนี้ระเบิดครับ คนมันไม่ อ๋อ คนมันไปช่วยแล้ว รอยเท้ารอยเลือด มีรอยเท้าวิ่งไปทางซ้ายแล้วก็ทางนี้ทางขวา ผมอยากปล่อยคอเด็ดไปก่อนว่ะ ผมข้องใจกับไอเนียที่มันเนียนมากๆ มันเนียนเกินปุยมุย อ่ารอยเท้าเลย เข้าตู้แล้วแบบนี้ ไม่ใช่สายจุกนะ อันนี้สายเนียน สายเนียนก็ปวดหัวเหมือนกันครับ หาไม่เจอ เสียเวลาฟรี แขวนแล้วตายเลยเดี๋ยวนี้ เพราะว่ารอบแรกมันโดนเฟสสอง ไม่มีคนไปช่วยครับ อยู่ขอบแมป โอนี้เปิดอันติอยู่มันไม่มีคนกล้าวิ่งมาช่วย ล่าสุดคอเด็ดมาทางนี้ เดี๋ยวตามรอยลูกแก้วไป ลูกแก้วเลือดเนี่ย ทางนี้เปล่า ตามรอยลูกแก้วเลือดมา ทางนี้เปล่า เฮ้ย ลูกแก้วหายไปไหนวะ ไม่มีเดินมาต่อ แต่ผมเจอหลุมแล้ว ย้อนสอนไปฝั่งนู้นเหรอ ประตูอยู่ไกลว่ะ ต้องหาลูกแก้ว ลูกแก้วเลือด อีกหนึ่งหยดเท่านั้น เปิดอันติโซนแมป ยังไม่มีง้างประตูนะ ไม่เห็นรอยเลือดไม่เห็นเสียงเจ็บเลยอะไม่ได้ยินเสียงเจ็บเลย ไปไหนวะ อันติจะหมดแล้วด้วย ขึ้นเนินไปหาดีกว่า โอ้โหจะเป็นตัว ผมว่ามันโดดออกมาแน่ ตายยาก โอเค เก็บสีได้ วันนี้เพื่อนผมเล่น Oni ผมก็จะเล่น Oni ตามเพื่อนนี่แหละ ผมแบบก๊อปคอนเทนต์ไง แค่เล่นตัวละครตาม ถือว่าก๊อปคอนเทนต์ไหม perk ไม่เหมือนกัน add-on ก็ไม่เหมือน เห็นเพื่อนเล่นก็อยากเล่นตาม ฆาตกร Oni ตึงๆ แล้วผมปรับภาพสุดด้วยข้าวโพดมองโคตรยากเลย ได้แต้มเท่าไหร่เนี่ย Oni มาในธีมชุดสีแบบเหลืองๆ ได้แต้มแขวนเกือบเต็มครับ แต้มไล่ล่าน้อยเพราะว่ามันมันเจอหน้ามันก็ทุบล้มเลย สี่หมื่นเจ็ดพัน ก็ยังไงคนที่ยังไม่ได้กดไลค์กับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ไปแล้ว